สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็สามมนลงไปแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นี่นะคะ ป้าฟื้นไม่ลงเหรอ ไปแล้วนะคะ นู่นนะคะ ไปแล้ว คอยดูนะคะใครจะล่วงนะคะ ป้าก็ยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าใครจะล่วงหรือไม่ล่วงนะคะ นี่นะคะ ทุกคนยืนให้กำลังใจว่าใครจะตกก่อนนะคะ
บ่สู้ขี่บ้งตัวฉันนะบ้งเนี่ย
ฮะ
บ้งบ้ง
คอยดูว่าใครจะตกก่อนใครนะคะ
บ้งมันคล่องตัวก่อนบ้งนะเขาขี่บ้งก่อน
ทุกคนก็มายืนให้กำลังใจ
คนเดียว
บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาร้อยเดียวเสียวเต็มที่
ป้าข้างหน้านั่งไปเลยน่ะ แม่พ่อขี่ได้ ขี่ไปนั่งเลย
เอา
ไง
อ้าว อ้าวตอนนี้ก็อึ่งตกน้ำแล้วครับอึ่งตกน้ำ
โอ้ยมาดูช็อตเด็ดเลย
มันเล่นมันเล่น
จะเอาช็อตเด็ดข้างละข้างละโอ้
ได้รอบแล้วละครับก็จะมี
ย
อ่าแม่บุญหินกกอก แอนแฟมิลี่
ตอนนี้
นะครับธีรวัน แล้วก็ป้าไทยบ้านนะครับ ก็ได้หนึ่งรอบนะครับขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเรานึกว่าเราจะได้ช็อตเด็ดตรงนั้นเรามาได้ช็อตเด็ดตรงนี้
โอ้ย โอ้ยมาเสียช็อตเด็ดตั้งบนยังได้เจอ แต่กล้องยายเต็มๆเลย ใครอยากเห็นชัดไปดูในกล้องสมร ชาแนลนะ
ยังยังยังมานะบนกัน
ตกน้ำเลยมันเบามันเบาอันนี้เบาเอาเลย
แล้วแล้วแล้วหนุ่มเสื้อแดงทำไมพาพวกพี่ไปแรงจัง หนุ่มเสื้อแดงเอาเอามา
ไม่ต้องเห็นว่าเขาบอกว่าส
อ้าว ทำไมไม่เปียกเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เปียกเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เปียก
เอออันนี้ไม่เปียกเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เปียก
เหรอ
เปียกมากเลยสนุก
โอ้ไม่เปียกเลย
จะเปียกสาวมนบอกว่าสนุกมากเลยเนาะ
โอ้
เปลี่ยนเลย
ไม่เปียกเลย
ลง
อ่าที่นี่นั่งนั่งอันนี้ที่นี่
เป็นคนแก่เขาเลยไม่ขับแรง
อ้าวไปนั่งอันนี้ เอาอันนี้ ก็ให้นั่งอันนี้ต่อเร็ว อ้าวเร็วๆขึ้นไปนั่ง โอ้ โอ้
คือคือคือ
เฮ้ยม้วนกันเดียวไม่ได้
แจ๋วแจ๋วเออโมโมโม
ไปเลยเออ เออ
จับดีๆเด้อเจ้านะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย ไปเลย ไปไปลงเดียว
อ้าว
ใช่ ใช่เอ้ยมาดูเมียเจ้าหน่อย
เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้เด้อ
ลุงพันเห็นหรือยัง ลุงพันเห็นหรือยังมันบินน่ะ
สาวมนลงสายเดียวป้าสาวมนลงเดียวเร็วๆนี่สาวมนสาวมนไปเดียวเลยนู่น ร้อยเดียวนะคะนี้
โทรหาหรือว่าจะหอม จะหอมกลับไปเมื่อวานนี้ไม่ ไม่เอาเด้อ
ไรอยู่บนน้ำ
ครับเถอะพ่อนี่เคยโดนเขาไปพิษกันแล้วหนูมนเหรอ
เออหนุ่มบน
เออทำไมหนูมนช่างกล้าแท้ ฮะ ทำไมหนูมนกล้าจังเลยหนูไม่เอาเด้อพ่อ นะคะเคยโดนโดนเขาไปพิษ
นี่นะสาวสาวมนก็ลงคนเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ
น้ำละพุ่นไปได้
โอ้โหนะคะ
พี่จันหอมมา
มาจริงๆมาจริงๆ
หันไปก็มาจริง
ยายจันหอม ให้ลงเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาให้ยายจันหอมลงนะ
ไม่เอาป้าจ๋าสวัสดีจ้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเคยโดนเขาไปทิ้งแล้ว
มาแล้ว มาแล้วดุนจะให้แกลงอยู่ มาแล้วมาแล้วดุน
จะจะเอา ไอ้รองครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาบอส
เพื่อนเดี๋ยวต้องต้องได้ทุกคน
พ่อตายแล้วกับบอสเอ๋ย
มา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 
บอสรับผิดชอบนะ
เออไปเป็นคนจ่ายให้ไปไป
ให้
ไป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 
ลงอันไหนให้แกลงอันนี้บอก
อันนี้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 
โอ้ให้ลงอันนี้นะ
อันนี้นี่
ให้ลงอันนี้
อื่นลงแล้วยัง
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวต้องถามสาวมนก่อนว่าเป็นยังไงจะได้ลง
มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์สาวมนก่อน เป็นไงอ้าย
อ้าวเป็นไง
ไม่ได้นะด้วย
พี่
เอา
พี่ไม่เสียใจ
มันบินนะ
พี่ซีไม่เสียใจไหมนี่
ไม่ใจไม่ใจ
เข้าใจไหม อยากใจหอมมา
ลงยาลงยามอง ยังไงพ่ออันนี้คือสวแล้วสวนั่นเลยเนี่ย
มา
มียาลมยามองไหมฮะ
มีมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายายจันหอม
ฮะ
มัน
ลงไป
ป้าคะมียาลมยามองไหม
มันโอเคแต่มันกระแทกหลัง
นี่นี่นี่
มีไหมมีใช่ไหม
แทกหลังแล้วมัน
เดียวเลย
เอามีเรือเอลดีฮะเรือเอลดี
ไม่ดำลงแล้วอย่าลงมา
ถ้ามันไม่สะเทือนหัวโอเค
ได้ไหม เอา
ไม่ไม่
กระแทกตรงนี้เนาะ
มันกระแทกเนี่ย
อย่าไปพี่กลางทะเลนะเคยโดนแล้วนะ
อ่ะอ่ะแม่จันหอมนะ
ลงจริงค่ะป้า
โอ้ยยายจันหอมลง
แต่ห้ามเอาพริกลงเท่านั้นแหละเคยพริกแล้ว
บอสนาทีให้ลงนะคะนั่น
ฝากไว้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ทำไมมือสั่นแท้เจ้าน่ะ
ป้าป้าป้า ฮะ
ป้าสมร
จะลงค่ะป้าออนอ๋อนี่
ป้าสมรเก็บไว้
ทำไมมือสั่นแท้เจ้าน่ะ
จ้า
ป้าสมรไม่นั่งไม่นั่งคู่ป้าหอมเหรอ
ไม่
ฮะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะแฝกมีคู่แฝกเลยนะ นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ
เอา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 ยาย
ฮะ
ถ้าถ้านั่งก็นั่งเหมือนเหมือนบอสนาทีพา
จันหอมกลับกลับมาได้บ้าน
ถูกสิประเทศไทยที่ไหนจะไม่ถูกนะคะ
ไปอ่ะ
ไปไปไปเร็ว
นี่นะคะ
เอาขึ้นนั่งขึ้นนั่งเร็ว
เอฟ ซี จ๋า
โอ้ยตาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เอฟ ซี จ้า
ตามลูกตามผัวด้วยนะจ๊ะ
ยัง
นะคะ
ยัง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 ไม่ได้ขึ้นป้า
ยังไงบอกผัวด้วยนะว่าตอนนี้
เออใช่ใช่
ลงเองนะจ๊ะ เอฟ ซี
โอ้ย
บอกผัวด้วย
พี่จะดองไปไป
มอนมอนยังเหลืออีกบานาน่าโบ๊ท
เจ้าเจ้าอย่าเพิ่งมาพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ๊ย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 
โอ้ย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 
ไปแล้วนะคะ
บอกผัวข้าเจ้าด้วยเด้อว่าข้าเจ้าอยากลงเอง ลงตรงไหนบอสไปทางไหน
เดี๋ยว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  ให้แกหายใจก่อน แกเพิ่งมาให้แกหายใจก่อนเยี่ยวแกก็ยังไม่เยี่ยว โอ้ยตาย โอ้ยตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยวเยี่ยวยากระถางอ่ะเยี่ยวแล้ว กินข้าวแล้วบอกผัวข้าเจ้าตัวว่าข้าเจ้าลงเองเด้อ
โอ้ โอเคโอเค
โอ้ยเนาะ
ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปแล้วไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายจันหอมนะคะ